โอ้โห หลังแรกเฮา น้ำเดือดอีกแล้วครับพี่น้อง น้ำเดือดอีกแล้ว โอ้ย หลังนี้พี่น้อง เป็นขาวๆเลย ปลาซิวอ่าว ปลาหางแดง มีแต่ตุ่ม ครับผม มีปลาลอยอยู่ในตุ่ม น้อยเขาลอยไปเลยครับ แต่ว่าเห็นแหอยู่ครับผม เดือดไหม อ้าว โอ้โห ปลา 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ เอาพบกับบ่าวคอนลูกอีสานครับผม ในเช้าวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้บ่าวคอนกะพาพี่พาน้องลงห้วยลงฮ่องครับผม เปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้ เมื่อวานไปปีนภูเขาเนาะครับเนาะ สามหน่วยภู มื้อนี้ไปบ่ได้ครับ เมื่อยครับ ขาบ่ไปนำครับผม บ่าวคอนเลยพาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มปลาครับผม มากับลำห้วยละเมิดเนาะครับเนาะ เขตบ้านหนองเม็กครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเนาะครับ บ่าวคอนก็ได้ตุ่มมา 10 หลังครับผม ไปลุ้นนำกันมาครับมื้อนี้ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานไปได้ครับผม ไปเลยครับ นี่ครับผม ลำห้วยที่บ่าวคอนสิใส่ขึ้นไป แต่ว่าบ่าวคอนน่ะใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าลุ้นนำกันตอนยามเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มาสวยครับผม มาฮอดหมายกะ 5 โมงเกือบเที่ยงแล้วครับ บ่าวคอนเลยใส่ไปเลยครับผม เดี๋ยวจักหน่อยเข้าไปยามนำกันครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานไปได้ครับ สิได้ป่น สิได้ปิ้งบ่ครับเนาะ หาของกินนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ไปเลยครับ ถ้าลุ้นกันตอนยามครับ ไปครับ บ่าวคอนพาพี่พาน้องไปยามตุ่มครับผม บ่าวคอนให้นั่งพักครบ 30 นาทีแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันครับ มันบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับ หลังแรกแหกหมาน บ่าวคอนอยู่ใต้ขอนครับผม บรรยากาศครึ้มครับมื้อนี้ เที่ยวแดดเที่ยวบด เบิ่งหลังนี้นำกันครับ เป็นไงน้อพี่น้องเนาะ ได้ปิ้งได้ป่นได้หมกบ่น้อ แต่ว่าก็เห็นโตเพิ่นแล่นอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิเข้าน้อยเข้าหลายปานใดก็บ่ฮู้ โอ้โห หลังแรกเฮา น้ำเดือดอีกแล้วครับพี่น้อง น้ำเดือดอีกแล้ว โอ้ย งามๆเลยครับผม ปลามัน โอ้ ไปเทนำกันครับผม เทนำกันหลังแรกแหกหมานครับผม บ่าวคอน โอ้ย ว่าสิไปหาเห็ดบดไปบ่ได้ครับพี่น้อง เดินทางบ่ไหวขาตาย เลยว่าลงห้วยลงฮ่องหาใส่ตุ่มปลาวะ ดู โอ้ย ปลาซิวเขา ปลาซิวขาวมีแต่ตัวสวยๆครับ หลังแรกเฮาเลยหมกหนึ่งครับผม อ่ะ กะปูหัวเอามานี่ บ่าวคอนสิปล่อยเพิ่น ตัวปลาซิวเขา อ่ะ ไปลุ้นนำกันอีกหลังหน้าครับ หลังที่สองครับพี่น้อง สิเป็นไงเนาะหลังนี้ ตัวปลาเพิ่งแล่นอยู่ข้างนอก เพิ่งเข้าตุ่มเนาะ เห็นให้มีบ่ โครงไก่เฮาก็ยังตีงเสืออยู่ โอ้โห อ้าว โอ้ พี่น้อง โอ้ย หมานหมานอยู่ครับผมหลังนี่ เดี๋ยวบ่าวคอนขึ้นฝั่งให้เบิ่ง โอ้ เป็นขาวๆ ไปเทนำกันครับ กะปูบ่เข้าพอตูเลยหลังนี่ มีแต่ปลาล้วนๆ ใสงามๆ ครับผม ปลาซิวอ้าว เฮ้ย งามขนาดเลย เอ็ดโอ้ยสวยเลย บ่าวคอนใส่น้ำไปหน้อยหนึ่ง อ่ะ ลุ้นนำกันหลังหน้าครับผม ผมกลางแจ้งเลยครับ หลังที่สามครับผม ใส่ตื้นๆ แต่ว่ามีปลาตอมอยู่ครับผม แต่ว่าที่ถืกน้อยถืกหลายปานใดปานใด อุ้ย พี่น้อง กูแล่นอยู่ แล่นอยู่ แล่นอยู่ อุ้ย มึงลงเด้อ เดือดวะ โอ้ เดือดทั้งปูหินครับผม บาน โอ้ย คัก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  ไปเทนำกันอีกครับผม เทนำกันอีกครับผม วันนี้เอาปูหิน ปล่อยปูหิน เอาแต่ปลาล้วนๆ นี่ตัวงามเป็นตาออนซอนขนาดเลย ปูหิน บ่าวคอนปล่อยเพิ่น งามๆ เลยครับ เต้นดงเด้งดงเด้งเลยวันนี้ ครับผม มีปลาลอยอยู่ในตุ่ม เขาในเขาไล่ไปไหนครับ แต่ว่าเห็นแหน่อยู่ครับผม เดือดไหม อ๋อ โอ้โห ปลา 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 เดือดอีกแล้วพี่น้อง เดือดอีกแล้ว โอ้ย นี่แม่จังแม่นของแท้คัก อุ้ย ป่องขาด <laughs> อุ้ย เกิดมันออกเบิด มาเทนำกันครับ โอ้ย หลังนี่พี่น้อง เป็นขาวๆ เลยปลาซิวอ่าว ปลาหางแดง พีแต่ตุ่มขาดทางหนึ่ง มาเทนำกันครับ นำกันอีกครับผม โอ้ย ถ้าบ่ขาดนี่คักแฮงแล้วพี่น้อง พูน ปลา โอ้ ใสขนาดเลย ล็อกสะเดิดมีตัวหนึ่งครับผม ล็อกสะเดิดมีหนึ่งตัว เป็นตาออนซอนแฮงครับ สวดๆ เลย เป็นๆ เลยมื้อนี้ บ่าวคอนเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง ลุ้นนำกันอีกหลังหน้าครับ ครับ หลังหนึ่งบ่าวคอนใส่ไว้นี่ เดี๋ยวบ่าวคอนลงไปยามครับ เป็นวังครับ วัง โทรศัพท์ตั้งไกลๆ น้ำ เอาไปลุ้นบ่าวคอนมาครับ บ่าวคอนสิลงไปยาม มีโตบ่เนาะพี่น้อง ใส่น้ำลึกๆ อุ้ย เดือดเดือดโตครับผม โอ้ย สวยเลย งามๆ คือเก่าครับ โอ้ย โอนโตนคือเก่าครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด หากินมื้อนี้ขอท่าเลยครับบอล เทนำกันครับ เทนำกัน ปลาซิวขาวตัวใหญ่ๆ โอ้ย ขาด ตุ่มใหม่ก็ขาดใหม่ ตุ่มเก่าขาดเก่าครับ ลุ้นกันไปอีก พูนครับ บ่าวคอนสิย่างไปยามอยู่พูน สุดยอดคือเก่าครับผม น้ำเดือดคือเก่า ปลาซิวขาวสวยๆ คือเก่า ครับผม ใส่งามๆ มาเทนำกันครับ เทนำกันเลย ตัวปลาซิวขาวขนาดเลยครับผม อ่ะ ลุ้นกันอีกครับผม เหลือบ่หลายหลัง เบิ่งหลังนี้ครับผม โอ้ หลังนี้ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับผม เทนำกันอีกครับ หลังนี้นำกันอีกครับผม บ่ปานใดครับหลังนี้ เกาะหนึ่งหน่อยๆ ไปลุ้นกันหลังหน้าครับ ครับผม น้ำสิเดือดบ่ครับ แต่มีตัวลอยอยู่ครับผม ตัวลอยออกได้นำ โอ้ย ตุ่มขาดบ่พี่น้อง เดือดบ่ โอ้โห เอ้า หมานอยู่ครับ หมานอยู่ อู้ ตุ่มขาด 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 พอได้ครับ พอได้ บ่าวคอนสิได้เช็คตุ่มใหม่อีกแล้ว ออกแล่นบ่าวคอนไปพ้อแล่นออกแซวเลยพี่น้อง นี่ก็ได้หลายแล้วครับผม เคิ่งคุแล้ว มีตัวใหญ่ครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับผม น้ำนี่เป็นวังขนาดเลยครับพี่น้อง น้ำบ่ทันขอนครับ น้ำยังหลายครับ มีตัวบ่น้อ หลังสุดท้ายเฮานี่ หลังสุดท้ายท้ายสุด มันคืออยู่ทางหลังตุ่มเบิด มันเพิ่นออกไปแล้วบ่เนาะ <laughs> เอ้ย พี่น้อง ปลาซิวขาวแล่นอยู่เทิงหลัง เดือดบ่ โอ้ หลังสุดท้ายเดือดคือกันครับผม อ๋อ หมานอยู่ครับผม ไซส์งามๆ คือเก่าครับ ประเทศนำกันครับผม หลังสุดท้าย บ่าวคอนซ่อนแต่ตัวปลาแล้วครับ มีแต่ตัวใหญ่เลย ใส่ปิ้งอย่างเดียวเลย โอ้ พี่น้อง โอ้ย ปิ้งกินตำถั่วตำแตงครับ มันจวดๆ นี่พี่น้อง แต่ว่าผู้มักอู ผู้มักหมกพี่น้อง โอ้ย โอ้ เอ้ย งามขนาดเลย นี่นะ ของแท้แซ่บมัน แต่ว่าหน้านี่เพิ่นบ่ทันไข่ครับผม จักหน่อยเพิ่นสิไข่ช่วงยามแล้ง เดือน 5 เดือน 6 เพิ่นก็เริ่มไข่แล้ว ช่วงนี้เพิ่นบ่ไข่ โอ้ย เคิ่งคุเลยครับเนาะ ประมาณของผม นี่ไซส์ใหญ่งามๆ เลยครับผม ฮะ คักหลายครับมื้อนี้มันๆ เลย ครับผม ช่วงนี้ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับมื้อนี้ ก็บ่ได้ไปปีนภูปีนเขาเนาะครับเนาะ มาหากินนำห้วยนำฮ่องครับผม ได้ตุ้มมา 10 หลังครับผม ไปลุ้นไปรับชมนำกันเลยครับมื้อนี้ ว่าสิโชคสิหมานปานใดครับ ตุ้ม 10 หลัง มาดักปลาซิวขาว เหยื่อโครงไก่ครับผม นี่ครับผลงานของเฮามื้อนี้ ปลาซิวขาวล้วนๆ ครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง ปิ้งตำบักถั่ว ตำบักแตง ตำบักหุ่ง ตำซั่ว ตำปลาพี่น้อง ปิ้งปลาใส่เกลือหิมะ แซ่บสุดๆ นี่ กินฮ้อนๆ เลยครับ หรือว่าเฮาสิไปหมกครับพี่น้อง ไปหมก ไปทอด ไปปิ้ง ไปย่างได้เบิดเลยครับผม ปลาประมาณ 2 โลครับ มื้อนี้ ความหมานเฮาตุ้ม 10 หลัง 2 โล ก็ถือว่าสุดยอดครับผม บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาเนาะครับเนาะ พักขาครับมื้อนี้ เพราะว่าไปวานมันไปหนักแฮงครับผม สามหน่วยภู กับบ่หมานปานใดครับ วานก็เลยบ่าวคอนเลยหยุดก่อนมื้อนี้ ลงห้วยลงฮ่องกันครับ ครับ ถ้าลุ้นนำกันอีกครับ คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็หมานสุดๆ อยู่ครับ บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้ครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยๆหนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง เสียงแมงอีครับผม ฮ้องอยู่เทิงกกไม้พุ้น โอ้ย ฮ้องดังแฮงขนาดครับผม จะใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ กลับบ้านนำกันครับผม บ๊ายบาย
อย่า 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 ปราบเซียนเด้อ
คักขนาดครับพี่น้อง สะพานปราบเซียนเพิ่นว่า
ยอดทางข้ามครับ รอดแล้ว